สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูแป้งทุกคน เด็กๆจ๋าวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆจ๋าวันนี้เป็นวันเปิดภาคเรียนที่ 2 วันแรกนะคะ ในช่วงนี้เราจะเรียนในรูปแบบออนไลน์กันไปก่อนนะคะ แต่พอสถานการณ์ดีขึ้น ผู้ติดเชื้อโควิดลดน้อยลง เราก็จะได้มาเรียนที่โรงเรียนกันนะคะ เด็กๆจ๋าวันนี้เราจะทำกิจกรรม 2 กิจกรรมด้วยกันนะคะ กิจกรรมแรกให้เด็กๆหยิบหนังสือ Alpha Kids ขึ้นมา แล้วเปิดหน้าที่ 2 และ 3 รอครูแป้งเลยค่ะ เด็กๆจ๋าหน้าที่ 2 และ 3 เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปสนามเด็กเล่น เอ๊ะเด็กๆคิดถึงสนามเด็กเล่นที่โรงเรียนหรือยังนะ เด็กๆจ๋าวันนี้ครูแป้งมีคำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับเครื่องเล่นสนามมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำศัพท์พร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆจะต้องอ่านตามครูแป้งด้วยนะคะ
เด็กๆจ๋าให้เด็กๆสังเกตจากคำที่ครูแป้งชี้นะคะ เริ่มจากคำแรก swing S W I N G swing ชิงช้า คำต่อไปค่ะ seesaw S E E S A W seesaw กระดานหก คำต่อไปค่ะ คำที่ 3 slide S L I D E slide กระดานลื่น ต่อไป playground P L A Y G R O U N D playground สนามเด็กเล่น เด็กๆจ๋าเดี๋ยวเราจะไปอ่านพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ แต่รอบนี้เราจะอ่านแบบไม่สะกดนะคะ
Swing. Seesaw. Slide. Playground.
เด็กๆจ๋าเราก็อ่านคำศัพท์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตหรือเปล่าว่าตัวอักษรตัวแรกของคำศัพท์แต่ละคำเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วเด็กๆลองสังเกตดูดีนะคะ ว่าเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวไหนคะเป็นตัว S วันนี้ครูแป้งมีวิธีการเขียนตัว S มาให้เด็กๆฝึกเขียนในช่วงที่เด็กๆเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆดูวิธีการเขียนตัว S และเราจะลงมือทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ตัว S ให้น้องๆโค้งไปอีกด้านครับ จากนั้นตวัดโค้งลงมาไปอีกด้านหนึ่งครับ ช้าๆนะครับ ให้น้องๆโค้งไปอีกด้านครับ และขีดลงมาจากนั้นตวัดโค้งไปอีกด้านครับผม
เด็กๆจ๋าต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะคำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนตัวอักษรต้นของคำศัพท์ นั่นก็คือให้เด็กๆเติมตัวอักษรที่อยู่เป็นลำดับแรกของคำศัพท์แต่ละคำศัพท์ลงไปนะคะ เริ่มจากข้อแรกเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปกระดานหกคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่ากระดานหกก็คือ seesaw เด็กๆลองดูซิว่าคำว่า seesaw ที่แปลว่ากระดานหกเนี่ยมีตัวอะไรขึ้นต้นเป็นตัวแรกคะ มีตัว S ขึ้นต้นเป็นตัวแรก เด็กๆก็เติมตัว S ลงไปเลยค่ะ ต่อไปเป็นรูปชิงช้า เราไปดูคำศัพท์คำว่าชิงช้ากันค่ะ ว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวไหนนะที่ขึ้นต้นเป็นตัวแรก เป็นตัว S เหมือนกัน เด็กๆก็เติมตัว S ลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อสุดท้าย เป็นรูปกระดานลื่น ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวไหนนะที่ขึ้นต้นเป็นตัวแรก เป็นตัว S เหมือนกัน ก็ให้เด็กๆเติมตัว S ลงไปพร้อมๆกับครูแป้งเลยนะคะ
เด็กๆจ๋า ตอนนี้เราก็ทำแบบฝึกหัดในหนังสือ Alpha Kids กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมในหนังสือ Begin to Write นะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือ Begin to Write หน้าที่ 16 และ 17 ขึ้นมาเลยนะคะ เด็กๆเห็นหรือเปล่าว่าหน้าที่ 16 เนี่ยเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปรถยนต์ เด็กๆยังจำได้หรือเปล่าว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่ารถยนต์ เราอ่านว่ายังไงคะ car C A R car รถยนต์ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปหน้าที่ 17 เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปกระปุก คำศัพท์ภาษาอังกฤษคือ jar J A R jar แปลว่ากระปุกนะคะ เด็กๆจ๋า ในหนังสือ Begin to Write ก็จะให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะ พอเด็กๆเขียนคำตามรอยประเสร็จแล้ว ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงาม จากนั้นต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเช็คชื่อว่าวันนี้เด็กๆได้เข้าเรียนเรียบร้อยแล้ว เด็กๆจ๋า ตอนนี้เราก็ทำกิจกรรมกันไป 2 กิจกรรมแล้ว เพื่อเป็นการฝึกพัฒนาเด็กๆให้มากขึ้น ทุกครั้งที่เราทำแบบฝึกหัดเสร็จ เราจะต้องอ่านทบทวนตัวอักษรภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีแบบทดสอบให้เด็กๆทำเหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมอ่านทบทวนคำศัพท์และตัวอักษรภาษาอังกฤษกันนะคะ บ๊ายบาย
เพื่อนๆจ๊ะ เดี๋ยวเรามาอ่านตัวอักษรภาษาอังกฤษกันนะจ๊ะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษมี 26 ตัว เพื่อนๆต้องสังเกตดีๆนะจ๊ะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวที่อยู่ด้านหน้า คือตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวที่อยู่ด้านหลังเนี่ย คือตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็ก เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z เพื่อนๆอย่าลืมฝึกอ่านกันบ่อยๆนะจ๊ะ